戦闘準備、急いでください。今までのモビルスーツとは違います。機動戦士 Gundam: Battle Operation 2。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับเกม Gundam Battle Operation 2 ครั้งนี้ก็จะเล่าประวัติก่อนเช่นเดิมนะครับผม ในครั้งนี้ก็จะมาอยู่กับตัวของ Eye-Zack นั่นเองครับผม Eye-Zack เนี่ยมันจะมีอีกชื่อหนึ่งว่า e w a r k Zack นะครับผม แต่ว่า e w a r k เนี่ยไม่ค่อยมีคนเรียกเท่าไหร่ น่าจะออกเสียงยาก ส่วนตัวพี่ยังคิดว่าอ่านว่า a w a c อยู่เลยแต่เรียก Eye-Zack นั่นแหละครับผม เพราะว่าทางญี่ปุ่นก็เรียกว่า Eye-Zack เช่นเดียวกันโอเค ตัวของ Eye-Zack เนี่ยจะเป็น mobile suit ของทางสหพันธ์นะครับผม ซึ่งจะเอาตัวของ Hi-Zack เนี่ยมาโมใหม่ให้กลายเป็นหุ่นรุ่นลาดตระเวนนั่นเองครับผม โดยตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าหลังมันใหญ่ ไม่ใช่หลังดิ เรียกว่าหัวมันใหญ่อ่ะ หัวตรงนี้เนี่ยเป็นตัว spot radar นะครับผม เป็นเซ็นเซอร์ ซึ่งจะสามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นศัตรูเรียกว่าเป็นหุ่นลาดตระเวนที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับผม แล้วก็ในช่วงของปี UC ตอนนั้นเนี่ยก็คือปี UC 88 นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นหุ่นที่เป็นหุ่นลาดตระเวนที่ดีที่สุด ซึ่งในเกมเนี่ยก็จะมีหุ่นรุ่นลาดตระเวนก็คือตัวของแซกเลคอนใช่ไหม แล้วก็แซกฟิปเปอร์นะครับผม แต่ว่าเลคอนกับฟิปเปอร์เนี่ยจะ spot ศัตรูได้แค่ครั้งละ1ตัวเท่านั้น แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะสามารถ spot ได้หลายๆตัวในเวลาเดียวกันนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นของดีเลยเป็นของดีเลย แล้วก็ยังมีความสามารถในการ stealth ด้วยนะครับผม ก็คือเราเนี่ย spot มองเห็นคนอื่นใช่ป่ะ แต่คนอื่นเนี่ยจะมองไม่เห็นเรานะครับผมแม่งตรงข้ามกันเลย ล่องหนได้นะครับผมตัวนี้ ล่องหนในเรดาร์นะครับผม ก็เลยถูกใช้ให้เป็นหุ่นรุ่นลาดตระเวนที่ดีที่สุด รายงานกำลังคนของฝ่ายตรงข้ามว่ามีหุ่นอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มารายงานให้กับฝ่ายเรา เราจะได้วางแผนในการรับมือถูก แล้วรู้ได้ว่าศัตรูนั้นมีกี่ตัวกี่ตัวนะครับผมเรียกว่าทำได้ดีเลย ตัวนี้เป็นของดีเลย ซึ่งความสามารถทั้งหมดในตัวเนื้อเรื่องนั้นเอามายัดหมดเลยนะครับผมในเกมนี้ในเกมนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมองเห็นศัตรูทุกตัว stealth ได้เหมือนกันนะครับ stealth ได้เหมือนกัน spot เห็นหมดเลยศัตรูจะเป็นหุ่นตัวไหนมีกี่เครื่องเครื่องแต่ละเครื่องอยู่ตรงไหนบ้าง เห็นหมดนะครับผมเห็นหมด ถ้าเกิดว่าโชว์ status ได้มันคงโชว์ไปแล้ว <laughs> คิดว่านะ แต่ว่าเต็มที่เนี่ยในเกมนี้เนี่ยทำได้แค่ไอ้นี่นะครับผมก็คือ spot ว่าเห็นศัตรูเนี่ยมีกี่ตัวอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็เป็นสีอะไรนะครับมาหุ่นฟ้าหุ่นแดงหุ่นเหลืองประมาณนี้นั่นเอง ก็ถือว่าทำหน้าที่เหมือนกับในเนื้อเรื่องไงก็คือรายงานกำลังคนนั่นเองครับผมว่าฝ่ายนั้นมีอะไรบ้างอยู่ตรงไหนเห็นหมดนะครับผม แล้วหุ่นตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2เวอร์ชันนะครับผมก็คือเวอร์ชันของฝ่ายสหพันธ์แล้วก็เวอร์ชันของฝ่ายซีออน โดยตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันของฝ่ายสหพันธ์นะครับผมเพราะว่าฝ่ายสหพันธ์เนี่ยเป็นคนสร้างไฮแซกไงแล้วก็เอาไอแซคไปโมนะครับผมส่วนของฝ่ายซีออนเนี่ยจะเป็นการขโมยนะครับผมซีออนเนี่ยได้ขโมยตัวของไอแซคไปใช้งานเองนะครับผมแล้วก็ไปเปลี่ยนสีเป็นสีดำซึ่งเราจะได้เห็นตัวนี้เนี่ยในเวอร์ชั่นของภาคดับเบิลเซตาที่มีสีดำด้วยนะครับผมในช่วงท้ายๆเพราะว่าเขาไปขโมยมาแล้ว หรือว่าในภาคของยูนิคอร์นเองก็มีการปรากฏตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะเป็นสีดำ ก็เป็นการที่ทางซีออนเนี่ยได้ขโมยหุ่นตัวนี้ไปนั่นเองครับผม ตอนนั้นเนี่ยถูกสร้างมาเยอะพอสมควรครับผม แล้วก็แบ่งออกเป็นหน่วยๆไป แล้วก็มีอยู่หน่วยหนึ่งนี่แหละครับผมที่ถูกปล้นไปนั่นเองครับผม แหมในเมื่อมันชื่อแซกอะเนาะก็ควรจะให้ซีออนนะครับผมถึงแม้ว่าซีออนเนี่ยจะไปปล้นก็ตาม แต่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ เพราะว่าทางสหพันธ์เดิมทีสหพันธ์ก็ขโมยของซีออนไปอยู่แล้วนะครับผมซีออนเขาแค่เอาคืนไง มึงขโมยกูมากูก็ขโมยมึงกลับก็แค่นั้นแหละนะครับผม ก็หุ่นตัวนี้ถูกใช้งานในปี UC 88 ในภาคของ Double Zeta นะครับผมแล้วก็มาลงเอยในภาคของปี UC 96 ของภาคยูนิคอร์นในช่วงชุดสุดท้ายนะครับผม แต่ว่านั่นคือในฉบับของอนิเมะนะถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชั่นของมังงะเนี่ยก็จะมีการไปปรากฏตัวของ F91 ก็มีอยู่บ้างนะครับผมแบบว่ามาแบบประปรายบ้าง เรียกว่าตัวนี้อยู่ยาวครับผมอยู่ยาวยันปี UC 100 เลยเนาะเพราะว่าขึ้นพวกของ F91 แล้วนั่นเองครับผมโอเค ประวัติของมันก็จะมีอยู่แค่นี้นั่นแหละครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายเลยอะเนาะแต่ว่าจุดเด่นก็คือความสามารถในเนื้อเรื่องเอามาลงเกมหมดนั่นเอง แล้วก็ไปดูความสามารถกันเลยแล้วกันตัวของ Eye-Zack เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมอาวุธมันมีน้อย แล้วก็อย่างที่ว่าหุ่น support ระดับคอต่ำเนี่ย ก็ อันนี้เลยแซก
戦いの主役はモビ ルスーツだから、
machine gun ตัวนี้เนี่ยมัน
まずは操縦をきちんとマスターしてね。
ทำ damage นะครับผมหุ่นฟ้าแล้วก็ จุดเด่นเลยคือแม่ง auto lock มึงกว้างมาก <laughs> แล้วก็ยิงได้ไกลนะครับผมแล้วก็เน้นทำระยะห่างนะเว้ยถ้าเกิดว่าเจอศัตรูไม่ใช่ว่ายิงแล้วเข้าบวกใกล้ๆนะครับผมยิงแล้วถอยนะครับไม่ใช่ว่าบุกเลยโอเคตัวของอาวุธเนี่ยมันยิงทำตันได้นะครับผมแต่ว่ามันต้องนับกระสุนเลยอะแต่จริงๆเรายิงกดยาวไปเลยก็ได้ถ้านับกระสุนล่ะมันจะประมาณกี่นัดลองมาดูกัน
モビルスーツには3つのカテゴリーがあるから、有利な相手と不利な相手を見極めるのが大事。
13 นัดนะครับผมมันถึงจะทำให้ศัตรูเนี่ยตันได้
自分の役割が明確になるしね。
แต่จริงๆไม่ค่อยมีคนนับหรอกเอาจริงเปล่าถอยแล้วยิงรัวๆเอาซะก็จบนะครับผมมันก็ตันเหมือนกัน โอเคนี่คืออาวุธตัวแรกของมันตัวที่2ดาบตัวนี้ไม่มี balancer นะครับผมดาบเวล1 boost ไปฟันไม่ได้นะครับเบรกเนี่ย เบรกก่อนถึงจะฟันได้นะก็อย่างที่ว่าส่วนใหญ่หุ่นเหลืองเป็นอย่างนี้เยอะครับผมหุ่นเหลืองมันมีน้อยมากเลยที่จะมี balancer
火力のある支援型モビルスーツは
ก็
味方の動きに合わせて
ดูไว้ด้วยแล้วกันจริงๆอย่างที่ว่าเข้าไปเล่นเกมเนี่ยเข้าไปเช็ค skill ก่อนเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างแล้วค่อยเข้าเอาไปเล่นจริงไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยพวกความมั่นใจว่ายิงตันได้บุกเข้าไปฟาดเบรกอย่างเงี้ยซวยนะครับผมต่อไประเบิด
常に位置を変えながら攻撃チャンスを増やした方がいいよ。
ก็จริงๆระเบิดมันก็แค่ระเบิดแหละครับผม ก็แค่ปาไปเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าระเบิดนี้เนี่ยมันสามารถทำ combo คู่กับตัวปืนได้นะครับผมก็คือจะทำให้ติดตันง่ายขึ้นนั่นเองอย่างเช่นเมื่อกี้เรายิงไป 13 นัดมันถึงจะตันใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราปาระเบิดไปแล้วเนี่ย
地上でモビルスーツの足が壊れるとまともに移動ができなくなるから、脚部の損傷と負荷には常に気をつけてね。
แล้วเปลี่ยนเป็นปืนครับ
逆に敵の角度はガンガン狙ってこう。
ก็ประมาณเนี้ยมันจะตันเร็วขึ้นนั่นเองแค่7นัดนะครับผมตันเร็วมากแต่ว่าเอาจริงๆเปล่าส่วนตัวนะครับผมส่วนตัวเนี่ยคิดว่าใช้ระเบิดตอนที่ ศัตรูเนี่ย มันพุ่งเข้ามาแล้วเราอยากจะทำ resist ให้มันหายเร็วๆเนี่ยปาระเบิดแล้วยิงไปเลยก็ได้นะครับผม ก็จะทำให้ศัตรูตันเร็วขึ้นสำหรับพวกมี resist นะค่อยใช้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเจอตัวที่ไม่มี resist เนี่ยยิงกดหมด mag ไปเลยแล้วกันครับผมกดหมด mag ไปเลยแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นระเบิดโอเคอันต่อไป spot sensor
敵機へのマーキング情報を
มันก็แค่ spot ถ่ายรูปนะครับผมโดยไอตัว spot ถ่ายรูปเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับหุ่นที่ศัตรูเป็นหุ่น
味方に共有するね。
stealth อะไรแบบนี้เรามองไม่เห็นมันในเรดาร์อะไรแบบนี้พวกล่องหนหรือว่าพวกที่ปลอมเซ็นเซอร์ได้กดถ่ายเนี่ยก็จะทำให้คนในทีมเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยมันมีตัวแบบนี้อยู่ด้วยว่ะอันตรายแล้วก็ยังมีจุดเด่นอีกหนึ่งจุดด้วยนะครับผมก็คือตัวที่โดนถ่ายรูปเนี่ย ถ้าเรายิง damage มันจะแรงขึ้นนะครับผมของทุกคนในทีมเลยนะ ถ้าเกิดว่าเจอหุ่นแดงแน่นอนแหละเราสู้หุ่นแดงไม่ได้ครับผมถ่ายรูปไปเลยแล้วก็ยิงกดไปเลยครับผมมันน่าจะตายก่อนเราจะมาถึงถ้าเกิดว่าโชคดีนะครับผมใช้คำว่าถ้าเกิดโชคดี spot ได้3ครั้งนะครับผมแล้วก็จะมีระยะเวลาซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ต่อไป เป็น spot sensor แบบวงกว้างนะครับผม
有視界戦闘では見えないところからの攻撃が一番厄介だから、
โดยตัว spot sensor วงกว้างเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องล็อกเป้าใส่ศัตรูก็ได้ครับผมอยู่ที่ไหนก็กดได้
常にレーダーで周囲の状況を把握して
มันเป็นแบบกระจาย
自分を見ている敵を意識した立ち回りが重要になるよ。
จะทำให้เราเห็นศัตรู ทุกคนที่อยู่ใน map นะครับผมแต่ว่าก็จะมีระยะเหมือนกันนะระยะทางในการกดได้ต้องเข้าไปประมาณสักครึ่ง map เลยอะไรแบบนี้ ก็กดไปนะครับผมจะทำให้เห็นทุกตัวเลยทุกตัวเลยแต่ว่าจะอยู่ได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับผมส่วนใหญ่กดเพื่อดูว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยมีตัวอะไรบ้างแล้วมีหุ่นแดงไหมหุ่นแดงตัวอะไร
個人のテクニックよりも実戦では味方との連携が大事になってくるんだよね。
ถ้าเป็นหุ่นแดง stealth ก็ spot หามันเลยครับผม จะทำให้เรารู้ว่า stealth อยู่ตรงไหนพอรู้ว่าอยู่ตรงไหนเราก็ถ่ายรูปไปเลย แค่นี้เพื่อนเราก็สามารถฆ่ามันได้แล้วหรือว่าเราก็รู้ตำแหน่งของมันได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเจอเป็นหุ่นแดงที่มันไม่ stealth มันเข้าบวกเลยก็ลำบากแน่นอนครับผม <laughs> ใช้คำนี้เลยว่าลำบากแน่นอนโอเคก็ของมันจะมีอยู่แค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ก็นะอย่างว่าไม่ใช่หุ่นเหลืองอภินิหารนะครับผมแต่ว่าเป็นหุ่นเหลืองที่เน้นก่อกวน
戦場ではモビルスーツから降りて行動するのも重要。
ก่อกวนทำ damage ทำ stun ศัตรูไม่ค่อยได้หรอกเนี่ยทำ damage อย่างเดียวนะครับผม
制圧や爆破を持ちながら状況を判断して
เอาจริงๆก็ถ้าเกิดว่ามีตัวนี้อยู่ในทีมก็แน่นอนแหละ
臨機応変に対応できるかが勝利の鍵だよ。
กันพวกหุ่น stealth ได้นะครับผมกันพวกหุ่น stealth ได้ แค่นี้ก็ดีแล้ว รู้ด้วยว่าศัตรูอยู่ตรงไหน spot ศัตรูได้อีกต่างหากอย่างที่ว่า spot ปุ๊บ damage จะแรงขึ้นนะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ อันนี้ยิงไปนัดละ274ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรา spot นะ
敵機へのマーキング情報を味方に共有するね。
282 เห็นไหมครับผม damage จะแรงขึ้นนั่นเองโอเคก็ไปดูของจริงกันเลยดีกว่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีเวอร์ชั่นสีดำด้วยเนาะเดี๋ยวจะอัดคลิปสีดำแยกให้อีกทีหนึ่ง
出撃の時間だよ。気をつけていってらっしゃい。
ตอนลงมาเห็นไหมเนี่ยไงข้างหลังเก็บรายละเอียดดีด้วยนะครับผมตอนแรกอะคิดว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้มาเนี่ยเขาจะเก็บรายละเอียดส่วนที่เป็นหลังหัวไหมเก็บนะครับผมก็คือมีลูกตาอยู่ด้วย โอเค <laughs> spot เห็นหุ่นแดงถ่ายรูปหุ่นแดงเรียบร้อยเลยมึง <laughs> คราวนี้หุ่นแดงก็ จะเข้าเราไม่ได้แล้ว มึงเข้ามาเพื่อนกูเห็นหมดแล้วกันเนี่ย แต่หุ่นแดงฝ่ายนั้นไม่ใช่ stealth อ่ะ มันต้องเข้าบวกตรงๆแน่นอน โอ้ยติด <laughs> หา boost ติดโอ้ยกูเกลียดด่านนี้คือด่านนี้มันก็ดีอยู่หรอกนะแต่เกลียดตอน boost ไม่ขึ้นนี่แหละวะ โอเค เราต้อง spot Eye-Zack ด้วยกันเองด้วยนะครับผม เพราะว่า Eye-Zack มัน stealth ไงกลัวว่าหุ่นแดงทีมเราจะหามันไม่เจอเว้ย <laughs> spot ให้เลยหาเอาแล้วกันนะอย่างเงี้ย ปาระเบิด อะไรของมึงเนี่ยฟูกาวเฮ้ยยิงไม่ถึงนะ หุ่นแดงไม่ถามหาเราเลยว่ะ <laughs> มันน่าจะตายไปแล้วหุ่นแดงน่าจะโดนเพื่อนเราเก็บไปแล้ว ยิง โอเคตายละ เฮ้ยเดี๋ยวฝ่ายนั้นมีคนออกหรือหลุดวะน่ะ น่าจะออกไม่น่าจะหลุดหรอกน่าจะออก <laughs> ยิง ฝ่ายนั้นมีคนออก เก็บมันเลย โอเคระเบิดได้ด้วย <laughs> เวียงไปงั้นแหละไม่น่าจะโดนเฉยเลย สีแล้วก็เด่นเหลือเกินนะสีฟ้าสีของสหพันธ์นะครับผมเพราะว่า ตามที่เราได้พูดไปในคลิปData จริงมันน่าจะอัดลงพร้อมกันนี่แหละ ก็ นะ <laughs> จะมีสีดำด้วยนะครับสีของฝ่ายซีออน ระเบิด ไม่โดน <laughs> โอเค หุ่นแดงโดนเรียบร้อยเราไปยิงตัวอื่นต่อดีกว่าหุ่นแดงให้เพื่อนเก็บไป อยากรู้ว่าตัวอะไรของฝ่ายนั้นออกนะ ไม่ใช่ฟูกาวแล้วฟูกาวไม่ยิงเราจะตายอยู่แล้วเนี่ย เห็นหุ่นแดงอยู่ เห็น Eye-Zack อยู่ เห็นฟูกาวอยู่ ก็น่าจะเหลือกาบอดี้ กาบอดี้น่าจะออกเว้ย ไม่กาบอดี้ก็ต้องเป็นบาซัมของฝ่ายนั้นที่ออก
いってらっしゃい。
ถ้ากาบอดี้ออกนี่คือชีวิตดีแน่นอนเลย เพราะว่ากาบอดี้มันขี้โกงนะครับผม กาบอดี้ melee เวล3หุ่นฟ้าแท้ๆเสือกเป็น melee เวล3เนี่ยโกงชิบหาย เสียบเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอีกนะ แบบว่าตัวอื่นเนี่ยจะมีเรื่องระยะเวลาในการง้างดาบฟันใช่ป่ะ ไอ้บ้านี่ไม่มีอ่ะมันเสียบเลย เรียกว่าเป็นตัวที่เสียบเร็วมาก นั่นไง Eye-Zack เหมือนกัน Eye-Zack เหมือนกัน spot ให้หน่อยหุ่นแดงจัดการเพื่อนนั่นแหละ <laughs> แดงเราเข้าเลย แดงฝ่ายนั้นตัวนี้นี่ ตายเปล่าตายโอเคโอ้เราแม่งแทบไม่ได้ทำงานอะไรเลยนี่หว่า spot อย่างเดียว รายงานกำลังคนไงหน้าที่เรา <laughs> ส่วนหุ่นเหลืองฝ่ายนั้นนี่ขึ้นแนวหน้ามากเลย บอกมันไม่มีอะไรแล้วทีมกูตายหมดแล้ว <laughs> ต้องขึ้นแนวหน้าแล้วจังหวะนี้ ปาระเบิดไม่ตายเว้ย <laughs> โอ้โหยังอยู่อีกเนี่ย
後方部隊から支援砲撃が来るよ。味方が敵のモビルスーツ攻撃終了だよ。
โอ้หนอพุ่งมาด้วยเว้ยพุ่งมาด้วยความห้าวตาย <laughs> เราแม่ง ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย spot เร็วไปแม่งยังมาตายอยู่เลย ถ่ายรูปเรียบร้อย Striker จัดการมันเพื่อน <laughs> Striker โดนตันก่อน <laughs> ปืนกลมันตัด resist ได้อะนะ Striker พุ่งตรงเกิน บอกกูไม่มีอะไรต้องเสียแล้วใช่ไหม ฝ่ายนั้นหลุดแล้วอย่างเงี้ยเอาให้เต็มที่มีหุ่นแดงหุ่นแดงหุ่นแดง โอเคหุ่นแดงตาย แต้มซับเราก็ขึ้นรัวๆเลยเว้ย ไม่อยากเชื่อบาลาไซ2ตัวกับ ไอ อะไรนะ แซกไฮนี่เกิดเฉยเลย ฝ่ายนั้นมีฟูกาวยังแพ้อีกเหรอเนี่ย ฟูกาวดีจะตาย อีกแล้ว <laughs> ยังไม่ชิน อ้าว Eye-Zack เหมือนกัน
まだ戦闘に問題ないダメージだね。
ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวต้อง ไปอัดคลิปหุ่นสีดำนะ Eye-Zack สีดำ น่าจะชิน อันนี้คือเพิ่งได้มานะครับแบบว่าตัวนี้มันออกมานานแล้วแต่ว่าสุ่มไม่ได้ไงเพิ่งมาสุ่มได้มันนี่แหละก็เลยเอามาลองเลยแล้วก็ทำคลิปไปด้วยเลย
マーキング情報を味方に
ยิงมัน <laughs> ไอหุ่นแดงอะยิงมัน หุ่นแดงอะ damage แรงไม่ใช่เหรอเราอะ <laughs> แหม
ダメージ上がってるよ。
เนี่ยเกลียดตอน spot ด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะได้พูดในคลิปหรือเปล่านะครับผมก็คือว่าตอนที่กด spot เนี่ยพวกอาวุธที่เป็น auto lock จะใช้การไม่ได้ด้วยนะครับผมนอกเหนือจากการทำลายเรดาร์ ทำลายเรดาร์ฝ่ายศัตรู แล้วก็ spot ฝ่ายศัตรู มันยังจะทำลาย auto lock อีกต่างหากอันนี้พี่คิดว่า ไม่น่าจะได้พูดนะไม่น่าจะได้พูดตอนที่ ทำคลิปบอกวิธีเล่นนะไม่น่าจะได้พูดก็พูดตรงนี้เลย <laughs> มันก็ลงคลิปเดียวกันนั่นแหละวะ เราอัดไม่ตรงกันไงคือแบบว่าไม่ใช่ว่าเห็นคลิปพูดคลิปเล่น มันจะอัดพร้อมกันนะครับไม่ได้อัดพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็บอกไว้เลยแล้วกันเนาะ คุณสมบัติเพิ่มของ Eye-Zack <laughs> ตอน spot ทำลายเรดาร์ ทำลาย auto lock ด้วยไอ้พวก auto lock ใช้การไม่ได้ต้องยิงเอง อ้อนนอแดงอยู่นู่นนี่ไง ถ่ายแดงไว้อย่างเดียวเว้ยอันนี้ ให้แดงมันมีจุดยืน ส่วนแดงเราเหรอฆ่าหมดอะทุกตัวที่ขวางหน้าแดงเราไม่โคตร MVP เลยว่ะ ตัวอะไรข้างบนวะเนี่ย อ้อนนอกาบอดี้ เดี๋ยวแปลว่ากาบอดี้ฝ่ายนั้นไม่ได้ออกเสียเนี่ย
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ตายเปล่ากาบอดี้เนี่ย ไม่ตายแม่งดิ้นรอเลยโอ้โห กาบอดี้ไม่ออกก็แปลว่าบาซัมออกหรอวะหรือไม่มันก็มีกาบอดี้2ตัว โอ้แดงอยู่ข้างบนเลย ไม่เอา <laughs> โอเคเพื่อนเราบวกแดงแล้วเก็บมันดิ ถามได้ แดงไม่ถามหาชีวิตก็จะดีแบบนี้แหละครับ มันคงพยายามจะเอาอยู่หรอกแต่ว่ามันเอาไม่ได้ไง คนมันขาดอะเนาะก็ต้องเข้าใจด้วยว่าฝ่ายนั้นเขาออกไปคนนึงไม่ออกก็หลุด แต่คิดว่าออก เพราะเห็นเน็ตมันก็ดีๆอยู่ใช่ป่ะมันพุ่งเข้ามาสู้อยู่อะแล้วมันหลุดไปได้ยังไงวะ อยู่สบายทีมกู <laughs> แหม อ้อมีกาบอดี้2ตัวจริงด้วยโอเคก็ไว้เจอกันใหม่กับ Eye-Zack สีดำนะครับผม
Take on the moving skies, I found the only way. I've gotta be blazing flash, be greater and you'll come away.
Yeah. So pass the beat, got the voice divine.